แม่นเห็นตบยุงอยู่ปอแปะปอแปะ แก้มสิไหม อุ่นต้นโพโล ขอบคุณทุกคนนะคะยายเล็กสวัสดีค่ะจากน้องตะวันนะคะป้าเอก็ให้สติกเกอร์เซิ่งๆมา อันปาดปาดปาดหนุ่มเสือแดงว่าสันแมน หนุ่มเสื้อแดงวันนี้หน้าตาหล่อเหลา หล่อเฟี้ยวเลยวันนี้ น้องเทพบุตรของเรา เอมี่เอมี่คนงามสวัสดีค่ะป้าเอก็สวัสดีค่ะน้องตะวันว่าสัน ยายเล็กก็ให้หัวใจกดก่อนน้องแก้วมุกดาก็ให้หัวใจกดก่อนนะคะยายเล็กก็ให้ โล่สติกเกอร์ ดาวฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงมาน้องกุ้งสดก็ให้หัวใจกดกอดแก้วมุกดาสวัสดีค่ะจากป้าเอนะคะเอมี่เอมี่ love love จากน้องสีบาน สวัสดีค่ะยายเล็กจากน้องแก้วมุกดานะคะยายเล็กคนงามก็เอมี่เอมี่คนงามว่าสันนะกุ้งกุ้งกุ้งจากน้อง เอมี่นะคะน้องสนธยาก็ อยู่บ้านงานอยู่บ้านงานคุณยายสวัสดีค่ะน้องเอมี่คนงามสวัสดีครับจากน้องน่านนะคะ ตะวันตะวันวสันจากน้องแก้วมุกดานะคะคุณยายก็สวัสดีค่ะป้าควรสวัสดีค่ะน้องเอ็ม สวัสดีค่ะคุณยายขอบคุณมากมายนะคะคุณยายก็เริ่มสิบเก้าวสันว่าป้าดมือนี้ป้าควรบอกยังอบอุ่นเลยพี่น้องมาหลายแห่ง ดีใจดีใจน้องสูสวัสดีค่ะ <laughs> เขากลัวเขากลัวเหมือนเดิมหมูเฮาสวัสดีค่ะคุณยายจากน้องเอ็มนะคะสวัสดีค่ะพี่สีจากน้องนันนะคะน้องแก้วมุกดาก็สวัสดีค่ะคุณยายป้าเอก็คุณยายสวัสดีค่ะ น้องสุภลักษณ์ก็สวัสดีค่ะเพื่อนพี่เพื่อน อ่าน้องน่านนครก็ โอ้ยขามไปเหรอ ไหลอ่านพระท่านขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อโอ้ยมื้อนี้คอมเมนต์ไหลดีใจดีใจเดี๋ยวต่ออีกจักสองนาทีในเด้อพี่น้อง ขอเวลาเพื่อนๆอีกสักสองนาที คอมเมนต์ไหลฟืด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 ดีใจมากมาย โอ้ยอัน พระอาจารย์บ่บอกหนึ่งหรือจังใดอ่านบ่ทัน น้องเทพบุตรก็ใครอยากไปหาน้องเทพบุตรก็ให้ไปที่บ้านหญิงใหญ่สตอรี่นะคะทุกคน กสิเขาไปให้กำลังใจเทพบุตรสุริที่รักของเฮาก็หายไปบ้าน อ่า เป็นพิมพ์ลวนว่าสันน้องเอ็มวะ ให้ไปที่บ้านหญิงใหญ่สตอรี่นะคะน้องสุสวัสดีค่ะจากน้องน่านนะคะน้องเอ็มก็ทักทายกุ้งสุสวัสดีค่ะ อ่าน้องสุภลักษณ์ก็ทักทายคุณยายคุณยายไหว้ๆมานะคะน้องเทพบุตรก็ให้หัวใจกอดๆมาน้องสีบานก็ให้หัวใจกอดๆมาน้องสุภลักษณ์ก็ กุ้งสุดสวัสดีค่ะน้องแก้วมุกดาก็เทพบุตรเทพบุตรว่าสันป้าเอก็ว่าอ่านบ่ทันแล้วว่าสันอ่านบ่ทันโอ้ยมื้อนี้อบอุ่นแห้งป้าเอคอมเมนต์ไลค์ฟืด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 ดีใจอย่างแห้งได้ตั้งยี่สิบไลค์บ่ยี่สิบเอ็ดไลค์ ดีใจอย่างแฮง บ่ค่อยมีจังสีดอกพี่หญิงใหญ่หรือค่าว่าซั่น แม่นจะแม่นผู้ใดอยากให้ไปให้กำลังใจไอ้คุณเทพบุตรสุธิรักของเฮาเนาะค่ะเนาะก็ให้ไปไปที่บ้านหญิงใหญ่สตอรี่นะคะ ทุกคน อยากไปเป็นกำลังใจให้น้อง น้อง อ่าเทพบุตรสุธิรักของเรานะคะ ดีใจเต้นเต้นเต้นโฮโฮโฮ <laughs> โยโยโยดีใจอย่างแฮงอีหลีได้สีบาท ดีใจอย่างแฮงขอบคุณน้องพรจ้าขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อหมอแกงสิใหม่ละแล้ว <laughs> สวัสดีทุกคนทุกท่านเด้อค่ะเด้อโอ้ยมื้อนี้ป้าตื่นเต้นบักอย่างแฮง อัน น้องๆลูกๆหลานๆมาเป็นกำลังใจให้อย่างอุ่นหนาฝาคั่งเลย ขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณหลายๆโยโยโยตรงสีบานวะ อันเดี๋ยวมันสิเต้น <laughs> เออคุณยายขอโทษขออภัยเด้อจะเด้อบางเที่ยบางทีก็ไปบ่ทันคุณยายได้อยากไปหาอยากไปแวน้องเทพบุตรมาอีกร่างแล้วนะคะขอบคุณมากมายนะคะ อัน ย่ำแรงย่ำสองทุ่มนี่ป่าบักย่างอยู่ <laughs> มื้อคืนได้ต่อย้อนหยัง ได้ต่อย้อนอ่าน้อง น้องพรน้องพรลงปั๊บคุณยายเด้งขึ้นปั๊บ มันก็เลยได้ต่อกันเลยนะเลยบ่ได้ไปป้าเอาเขาให้หมาตอนนั้นก็เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเก็บสิ่งเก็บของเก็บลาน ป้าก็สิยงยางในช่วงนั้นบางเทีมันเก็บของแล้วก็ลืมจอยบัดนี้ เลยบ่ได้ไปหาขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณพี่น้องสุภูสุขคนที่เข้ามาให้กำลังใจป่ายังอุ่นหนาฝาคั่งขอให้ทุกคนทุกท่าน จงโชคดีมีชัยกันทุกคนทุกท่านนะคะขอให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกคนทุกท่านแล้วก็ร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทำช่องก็ขอให้เฮงๆปังๆกันนะคะสำหรับไลฟ์นี้ป้าก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคนไปแบบจุดปุดเลยเนาะค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะบ๊ายบายรักๆเลิฟๆทุกคนทุกท่านนะคะ